สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft จะพาวันนี้เดี๋ยวนะ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ เอ้ย พูดไปแล้ว <laughs> ผมจะพามาดูเบื้องหลัง วิดีโอ TikTok นะครับว่า เบื้องหลังมันเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวพามาดูเบื้องหลัง เบื้องหลังอันนี้นะผมก็ จริงๆผมก็ ให้เพื่อนสร้างให้ครับ ให้เพื่อนสร้างให้มีแต่อันเดียวนั่นแหละที่ผมสร้างเอง ก็คือแตงโม <laughs> แบบนี้ไม่มีแตงโมเนาะเพราะมันคนละแมป อันคลิปแรกที่ผมทำก็แตงโมใช่ไหมครับ แตงโมนิดา อันนี้ก็เป็นพี่แป้งครับ เบื้องหลังพี่แป้ง เพื่อนสร้างให้นะครับ อันนี้น่ะ คือผมไม่อยากลงคลิปอันนี้ครับ มัน พี่เขาหน้าแดงเกินไป เพื่อนสร้างหน้าแดงอ่ะ ไม่รู้ทำไมเพื่อนไม่ใช่บล็อกอันนี้อ่ะ บล็อกคาราคอตต้าเนี่ยอันเนี้ย มันเหมาะกับสีผิวพี่เขากว่า แต่อันเนี้ยพี่ เขาทำดีนะ เพื่อนก็ทำดีอยู่ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็เลยเอาสองอันนี้มาลงคลิปได้ อันที่เราจะเพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นอันนี้ครับ ก็จะเป็นพี่นิก แล้วก็พี่โบ๊ท พี่ Thanks for watching พี่โบ๊ทปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้ย เพื่อนสร้างหน้าดำดำดำมาก แล้วผมจะให้ดูนะครับ มันจะเป็นยูทูบเบอร์หมดเลย จะเป็นชื่อยูทูบเบอร์หมดเลยนะครับ ก็คือจะมี พี่แป้ง พี่แป้งเอาไปแล้ว พี่ไป พี่ผมแดง พี่ผมแดงก็ ตรงนั้นเลยครับ ตรงนั้น พี่ผมแดง แล้วก็พี่เนม พี่แจ็คแป๊บโฮ พี่สไปซ์ แล้วก็แตงโมเอาไปแล้ว เรียวพีทอาจุมา พี่ โวลัส พี่ปาร์คคิลเลอร์ พี่โอปป้าทัชชี่ พี่นนเทจิ พี่ Thanks for watching เอาไปแล้ว แล้วก็พี่นิกก็เอาไปแล้วนะครับ ก็จะเอาชื่อยูทูบเบอร์ทั้งหมดนี่มาเลยนะครับ ชื่อยูทูบเบอร์ นี่แหละคือเบื้องหลัง คลิปวิดีโอ เดี๋ยวสองอันนี้จะเพิ่มเข้ามานะครับ คือพี่โบ๊ทอันนี้นะเขาก็ทำดีอยู่นะ ก็พอดูออกอยู่ว่าเป็นพี่โบ๊ท อันนี้ก็พี่นิก ฮะ ภายข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแค่2 map นี่แหละ อันนี้ map ชื่อ map ทดสอบ แล้วก็ map อันนั้นครับ map อะไรนะ บ้านอ่ะ เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วไปเล่นเกมนอนสู้ผีดีกว่า อุตส่าห์มาแล้วก็เล่นเกมนอนสู้ผีสักกันหน่อย เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงนิดนึง โอเค ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเลือกตัวละครนี้แล้วกัน นี่คือเกมนอนสู้ผี เกมที่สร้างคุณทำให้คุณผันขวัญผวาได้ ห้องนี้ก็ได้ ประตูอย่างเยอะ นอนห้องนี้ ชึบแล้วก็ปิดปะอ๋อ แล้วเราจะนอนยังไงล่ะ เอ้ย เรามีแต่ปิดประตูได้อย่างเดียวอะ นอนห้องนี้แล้วกันทันไหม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  ขอให้ทัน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  โอเคทันทันอยู่ ผม เป็นเหมือนแบบโปรอะ อัพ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 ประตูอัพอัพให้หมด อัพ เป็นแบบโปรเหมือนแบบ นอนสู้ผีอันนั้นอะ เฮ้ยผีมันเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย ชึบ โอ้ย ปึ๊บ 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 โอ้โหผีเลเวล11เร็วเหลือเกิน เร็วจังเลย ปราบใจเหลือเกิน มาผมจะ เร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆ อุ้ยสร้างป้อมปืนป้อมปืนสร้างไว้เลย ผีมาแล้วเอา ผีตีประตู อัพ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  เฮ้ยผียิงไม่เข้าขนาดนั้นเลยเหรอ สร้างตู้เกม สร้างตู้เกม สร้างหลายๆอัน ทางนี้ก็มีให้เข้าทำไมไม่เข้า โอ้ย ผี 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 เดี๋ยวเสียงดังเกิน เมื่อกี้ก็เสียงดังเกินไป เฮ้ย ปืนอันไหนมันจะยิงเข้า จะยิงผีเข้าสักที จึ๊บ อ่ะ เลเวลสูงสุดมีไหม มีไหม เฮ้ย เตียง เตียง เฮ้ย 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 เลเวลสูงสุด มีไหม วัด เฮ้ย วัด อะไร เฮ้ย ทำไมมันอัพได้เรื่อยๆอะ เดี๋ยวผมลองดูเลเวลตันนะ รอดูเลเวลตัน เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ ตัดไปเลย โอเคครับ ผมก็ยังจะอัพปืนอีก ประตูทอง ประตูทอง เอา ประตูทองแม้แต่อะไร ก็ยังไงล่ะ อ่ะ ท่านผู้ชมดูเตียงผมครับ ทุกคนดูเตียงผมครับ อ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เวรี่คริสต์มาส มันกี่ล้านล้านเนี่ย 1,000 ล้าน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 เหรอ โอ้โห นี่เงิน เรามีเงินรวยขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ไม่นะ ลองซื้อตู้ ATM มาดูสิ อ่ะ เพื่อนตุยไปละ เพื่อนตุยปุริเย่ไปละ อ่ะ ประตูสูงสุด เลือด ตอนนี้ผมก็อัพเป็นพี่แดงแล้ว ตอนไหนผีจะหยุดได้สักที อัพตู้เกม นะ สร้างตู้ ATM หน่อย ตู้ ATM ตู้เย็น ให้ผีตีช้าลง โอ้โห ดูตู้ ATM ดิ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง ตู้ ATM ตู้ ATM เงินเยอะเกินไปแล้วนะ อยากจบชีวิตผีอ่ะ ต้องอัพตู้เกม อ่ะ อัพให้เป็นเลเวลสูงสุดเลยก็ได้ เลเวลสูงสุดคือเท่าไหร่ เอ้า เผลอขายไปละ โอเคสุด ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่านะไอ้ผีบ้า อัพ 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 ผมต้องฆ่าผีให้ตายให้ได้คลิปนี้ แล้วผีมันจะตายไหมเท่านั้นเอง ให้ผีหยุดชะงักแล้วก็ น้ำ ตะข่าย แล้วก็ทำให้ผี จึ๊บ คราวนี้มันก็ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด ตอนไหนผีจะตาย เฮ้ย จะเสร็จหรือยัง ขอให้มันตายเร็วๆ ดิ ต้องอีกนานน่ะกว่ามันจะตาย โอ้ เอา What the heck อะไรอ่ะ อือหือ ดีมาก ดีมากจ้ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ